สบายดีสบายดีได้หมู
ปาโต ไหนมาแต่ป่าคุณเนาะ
มาแต่ป่า
หากันมาฮอด นางแฮมบ่นี่
เจอนะ
หามันกินมานั่งไว้น้ำ
มาตูดก่อนทุกคนเลย
นั่งครับ
คน ซีนหมูป่า ของกินที่หายากที่สุดทุกคนเลยกว่าจะได้ กาซอยแล้วถือว่าได้หลายเติบเลยทุกคนนี่ พอดีแล้วแรงทุกคนนี่เดี๋ยวสอนจะได้เอาไป ป้าหลอดมีน้ำแห้งละผงได้แล้วบัดนี้จะทุกคนเลยมาโลดเลยนะกับกระโคข้างในทุกคนเลย เพราะว่ามาคิด เสื้อตะเกียบเป็นโน่ตอนโค้งจ้ะ รับซินหมูป่าแล้ว วัดบิได้เขาเจ้ายังให้ รับซินหมูปลา เทาะให้เทาะ ทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่กำลังติดตามนะครับชมคลิปส่วนสองก็ทักทายสบายดียามแรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามแรงๆมื้อนี้สองสิได้พาพี่น้องไปหาอยู่หากินคือเก่าละ ว่าจะไปหาเลาะเบิ่งเฮ็ดแล้วก็หาโคดกระปูแดงแถวโคกนี่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้นะมาหน้ามาว่าจะเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เกี่ยวเพราะว่ามืดฝนพ่อแม่พี่น้องฝนก็ยังตกยิมยับยิมยับอยู่เมื่อวานนี้ก็ตกมื้อนี้ก็ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็มากับบ่ว่าสองคนมาเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้เรื่องว่างก็มาหาอยู่หากินนำมาสอนแต่บ่ฮู้สิได้หรือบ่ก็เดี๋ยวตามนะครับส่งไปเบิ่งกันเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องก่อนจะสอนไปก็สอนขอขอบคุณกับใจ FC ทุกท่านที่เข้ามาตามและเป็นกำลังใจให้สอนเพื่อที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกำลังใจให้สอนพอได้มีแห้งเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเด้อพี่น้องไปเดี๋ยวสิได้ไปก่อนสิไปกับผ่านหน้าวัดทองไม้ไปอีกพี่น้องยังฮอดโคกบอนหาเฮ็ดหรือว่าหาคุดกระปูหาเฮ็ดว่าจะไปหาเลาะเบิ่งเฮ็ดตาบคอดอกพี่น้องบ่ฮู้สิได้หรือบ่เดี๋ยวก็สิไปลุ้นน้ำเดียวเนาะไปเดี๋ยวสิได้ย่างไปก่อนมานี้นะ นี่คนก่อนสิไปก็ต้องผ่านถึงวัดทองไม้โตอีกนะยังไปฮอดป่าทุกคนเลย เจ้าเขาเจ้าเอ็ดปุสีเซลๆอยู่ทุกคน เจ้าว่าได้ของดี ขึ้นไปเบิ่งคนยังไปพอดงเข้าป่านะ ได้อะไร <laughs> เออได้ของดีป่ะได้ของดีป่ะ ป้าดเด้อ <laughs> หมานแท้
ไม่ปิ้งไม่โด่งพันคืนมึงไม่ได้หมู มันก็ไม่ปิ้งไว้เลย
โอ้โห
เราจะคนนี่นะสามคน
ได้ไปเลยนี่นะ
สบายดีสบายดีได้หมู
ป้าดเด้อ ได้มาแต่ป่าคุณเนาะ
มาแต่ป่า
หากันมาฮอด
มาฮอด
เอาไปเชื่อเอาไปเชื่อตู้เย็น
เอ็ดไปขายบ่นี่
เออผู้นั้นเออผู้นี้นะ เพื่อสู้นะ
โอ้ไปหากินได้ชนแบ่งแล้ววันนี้เสียมาถืออะไรเนาะ
รู้จัก
<laughs> บ่จักว่าขึ้นหอมบ่เลยว่าลงเตอผู้
พี่น้องเคยพี่
นั่งนั่ง
ปาโต
น้องเคย
ปาโต อันนี้ยายเฮ็ดส้มมั้ยนะ
ส้ม น่ะอันนี้กันยังไม่ที่
เออแล้วครบมาแล้ว
เฮ็ดหลายอะไรเนาะ
ที่มันอันนี้
อ่า
เฮ็ดส้มหมูป่าแซ่บเลยนะ
อยากได้หมูจะมาตูดนี่แต่เช้านี่ดอก
มานี่
มา
<laughs>
นี้มาตอนบ้านบงบง
มาตอนชูหอมไม่แล้ว ชนตูหอมเลย
หลวงพ่อยังขึ้นหอมฮอตเพลงเตอร์พุ่นเลยสะเนาะ
กลิ่นหอมมือมากเลยสวอน
เยอะ <laughs> ขึ้นหอมเว้นมาตูดแล้วได้ดีใด
ดังดีขนาด
หูดังแล้วก็ไอ้ตัวขาวตะลางมันมา
<laughs>
เมื่อยหายมาแล้วแต่เช้าดิ
มาเสิร์ฟปลาโต
มาจะบ่เห่าอะนะ แมวมันก็
นางแฮมบ่นี่
เจอนะ
หามันกินมานั่งไว้น้ำ
เจ้าชองโมไปชองรอบได้ชองโต
มาตูดก่อนทุกคนเลย
นั่งนี่ครับไปกินมา
ไปหากินก็ยังมีฮอดซ้ำมาตูดได้กินอยู่นี่ล่ะ
นี่ไว้พูดตัวนี้นะ
นะ
เอาชีสติดหนังเลยถ้าตัวเดียวนี่ สองโต สับเดียวมัด มาได้สามช่องไป
ปลาตัวได้ฮอดตั้งสองตัวพุ่นนะ
ตัวนึงน้อย
ตัวนึงเป็นแห้งนะจ้า
ตัวนึงเป็นแห้งละ ตัวนี้ยังเป็นดิบๆอยู่เนาะ
ไปตู้ได้หรอก
น้อยนี่เอา
ซิมด้วย
ได้มาอยู่บ้านมา ป้าหมูถ้าว่าจะพลาดป้าตกไป
ชมมันนี่นะแม่นตับชมไปได้อันนี้
เย็ดส้มไหมนะ
อ่า
ได้ส่งโคกพุ่นนะพี่เคย
ชมซีน
เอามาเพิ่นผู้มันนะ ดูนี่มาแล้ว
ตูดก่อนทุกคนเลย
ขยายเขา
ซีนเขาปีงสุก
ขยายก็ขึ้นแค่แน่ขยายให้เลย
ผงนั่นแหละ
ปลา ครับ
ยังมีได้เชื่อหม้อเนี่ย
ปิ้งชิ้นหมูป่า
ตกหม้อนั่น
เอาไปตองห่อ มดแล้วว่าถุงอะไรเนี่ย
เอาหางตองมา
มาตูดทุกคนเลย
หางตอง
พอไปหาคุดกระปูยังมีฮอตป้า
เฮ้ได้แล้วห่อหนึ่งเห็นเครื่องครบเหมือนกัน
มาแวะนี่ ได้กินของแซ่บเลย
นะเอาตองนั่นเลยฮะตำห้องให้
อ่า
อันนี้นะช่วยกันชอบ
เฮ้พร้อม
อันนี้นะ
ฮะเคยไปตองอยู่หลัง
ครับ
ไม่นั่นใช่ไหม
เออ พ่อช่วยกันยากนะ
เอากระซ่ามเป็นบ่มือ
พระเจ้าก็ฮุบเครื่องฮุบของพาเดียวเมื่อแล้วพี่น้องนี่ ฮะ <laughs> ได้ของดีมีน้อยแล้วทุกคนในสมมาเอาพูดลงวันนี้นะ นี่มาทงไม้เพิ่นปั่นเธอทุกคน ซีนหมูป่า ของกินที่หายากที่สุดทุกคนเลยกว่าจะได้กิน เอาเฮ้ย เอาเสื้อถุงยางดิ เอา
ถึงมาช่วย
พือดิ
ย่าง3 โมง
ได้แล้วได้ของกินแซ่บเลยทุกคนเลย เขาเจ้าแบ่งเฮอ แถมยังได้กินพร้อมทุกคน แถมยังได้ ของตื้มอีก นี่ทุกคนตอนนี้ก็ กินน้ำข้าวเจ้าอิ่มมาตู้ทุกคนถือว่าไปหากินมินิโชคดีทุกคนนั่น ได้ของอัน ได้พูดนึงบ่ท้องไม้เพิ่นปั่นเฮ้อทุกคนเอ้ยเพิ่นใหญ่เอ้ยใหญ่น้องกินเพราะว่าสอนว่าอย่าไปหาขุดกระปูมาฮอดเทงบ่ท้องไม้นี่เพิ่นหมานก็เลยแวะขึ้นไปตูดหน่อยนึงทุกคนเอ้ย ได้กินน้ำเจ้าข้าวเจ้าปิ้งหันไปเดี๋ยวไปหาอยู่หากินต่อทุกคนเลยหากินหาอยู่หากินจังน้อยสอนก็สิได้มื้อละ ไปหาเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งหอนเบิ่งเลาะเบิ่งกระปูแถวดงแถวเล่านี่ หัวหน้าพยานก่อนล่ะสิเฮาป่าเฮาดงก่อน มื้อนี้น้องหมามานำหลายทุกคนบ่ว่าเพิ่นเฮาก่อนแล้วเนาะ เพราะว่ายามมาฮอดป่าฮอดดงแล้วทุกคน หาจักหน่อยอีสอนก็สิได้พาเดี๋ยวมื้อก็บ่ว่าแล้วเพราะว่านี่ก็เยอะคำละหากินมื้อกินแลงซื้อเพราะว่าสอนได้อาหารดีนะบ่ท้องไม้เพิ่นปันซีดหมูป่าเฮ้อทุกคนเลย หาเลาะเบิ่งเฮ็ดไปได้ก็พาเดี๋ยวมื้อ เห็นบ่เฮ้ย เฮามาฮอดป่าก็ยังบ่เห็นอยู่ทุกคน มื้อนี้สนว่าจะมาเกี่ยวข้าวแต่ฝนก็ยังมีหญ้าตกอยู่ ก็เลยบ่ได้เกี่ยวได้ทุกคนเลย เลยสิได้พาเดี๋ยวไปหาอยู่หากิน เกี่ยวกับฝนสิห่ำ ก็เลยต้อง เบิ่งพายุก่อนทุกคนเลย ฮะ โอ้ พังเบิ่งผลพุ่นแล้วยังได้เกี่ยว บ่เห็นอยู่เนาะ ตอนนี้เฮามาฮอดป่าก็มืดแล้วพี่น้องหาเห็ดก็บ่ได้นะเดี๋ยวส่วนก็สิได้อ้อมาก่อนบ่ได้เห็ดก็ดีแต่สอนได้อาหารดีเนาะบ่ท้องไม้เพิ่นเฮอซีนหมูป่าก็เอาแล้วทุกคนเลยบ่ได้เห็ดก็บ่ได้เสียดายดอกมื้อนี้นะเพราะว่าได้ซีนหมูป่าทุกคนเพราะว่าเห็ดมันก็มีเดี๋ยวสอนก็สิได้เลาะออกก่อนเนาะเพราะว่าเฮามาแล้วก็บ่เห็นพี่น้องเฮามาฮอดป่าก็มืดละ เดี๋ยวมื้อลาบซีนหมูป่าไปกินแลงมื้อนี้ก็ บ่ได้แนวนึงก็เอาแนวนึงทุกคนเลย เลาะหาเห็ดแล้วก็หาขุดกับปูแดงให้น้องเฮามาแล้วก็มันค้ำแล้วก็บ่ได้เพิ่นนี่ก็มันค้ำแล้วสิได้พาเดี๋ยวอ้อพอได้ของกินแซ่บไปนะพ่อพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าปั่นซีนหมูเฮ้อ บ่ท้องไหม้ได้หมูมาสองตัวบ่เฮ้ยพี่น้องนะ สองตัวพี่น้อง
สามโซ่
เพิ่นเลยแบ่งเฮ้อจะสอนนะเดี๋ยวสอนก็สิได้อ้อก่อนนะทุกคน ไปหากินก็บ่ได้ บ่หมานแต่หมานซีนหมูเขาเจ้าเฮ้อทุกคน ถือว่าโอเคแล้วนะกระปูแดงก็บ่ได้ขุด แล้วก็เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดก็ มันบ่อ้อมันก็เห็นอยู่พะลายเฮ็ดนะแต่มาเลาะเบิ่งผัดบ่เห็น เฮ็ดโบดบ่ วัดเพิ่นเอาเฮ็ดโบดอ้อนะทุกคน
เยี่ยมการมีเส
เฮ็ดน่าจะพะลายเฮ็ดโบดนะทุกคนแม่นดอกพะลายเฮ็ดตาบล่ะไปอ้อมือวันนี้นะ ย่าง หมานี่ก็ปู้ ไปแห้ง หมอนี่เห็นกกมาแหงทุกคนเลยเอามาแหงก่อน เก็บเอามาแหงมากินกับลาบหมูป่าเฮ้ย กินได้บ่เฮ้ย
เป็นเพราะหาแต่เยอะนะ
จะ เคยกินบ่
โอ้ยไอ้ปิดมาค่อยกินไปเดียว
<laughs> กินผู้เดียวโลดมาละอย่ากินผู้เดียว
โอ้เหลือผู้อื่นเป็นจันเบอร์
บ่เบื่อเด้อมาแหง
กินไปเดียว
กินมาแหงกับปิดเอาทุกคนเลย เอามากินกับลาบซีนหมูป่า หาเฮ็ดบ่ได้ก็ต้องเอามาแหง
โอ้น้ำมาแห้งครบมือละ
<laughs> ครบมือเจ้าบ่
ครบมือค่อยละ มือค่อย
นี่ เบิ่งบ่ว่าเอาดอกเพิ่งนะทุกคน แล้วก็มือมันหกกับตาไอ้พี่เลย เอาหน่อยนึงเด้อทุกคน มีมันแนวนึงกับมันแนวนึง มือเก็บมากินกับลาบมาแหง
กินกับลาบมาแห้ง
เมื่อกินกับลาบหมูป้า อาหารดีเด้อนี่ได้ทุกคนนะ นี่ พอละได้หลายแล้วไปย่างมือต่อ ย่างมือมาฮอดเถียงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะหาเฮ็ดได้แต่ได้ซีนหมู ได้ซีนหมูป้าเดี๋ยวสอนก็บอกว่าสิได้พาเดี๋ยวเมื่อก่อนเพราะว่าขี่รถไถมาพ่อพี่น้อง ขี่รถจักรมันไม่ได้นะเจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊ตายตายตายสิมือก็มาเด็ดผักซื้อลาบหมูก่อนพ่อพี่น้อง เด็ดผักหอมเป๋นะ เพราะว่าอยู่เฮิรนนี่มันบ่ค่อยมีแบบพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันจะตายแล้วนั่น เดี๋ยวเด็ดยอดผักมาลาบ ซื้อซีนหมูก่อน หอมเป๋หรือว่าผักหอมห้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มาก็มาครบเดียวดีพ่อพี่น้อง มันยังหอมมีซื้อหลายๆพ่อพี่น้องเอ้ย พอละเอามือซื้อลาบซีนหมูป้าพ่อพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวสิได้พาเดี๋ยวมือเรียนหลอกก็มานี้นะเพราะว่ามันค่ำมันมืดแล้วพี่น้องมันมืดฝนนี่ซื้อได้เพราะว่า พายุเข้ามาพี่น้องว่าจะเกี่ยวเข้ากับไม่ได้เกี่ยว เพราะว่าย่านฝนตกไปเดี๋ยวสิได้มือก่อน มือเรียรอแล้วบัดนี้มือก่อนทุกคน ฝน เมื่อหายกินเฮ็ดอยู่ อยู่พุ่นละอีตาเฮิรนทุกคนเลยทางแห้งเท่านึงแล้วทุกคน ฝนตกห้ำลง หญ้าคือเก้า เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดทางนะผม เฮ็ดแล้วก็ฝนห้ำลงมาแห้งเปิ้นก็เก้าอีกทุกคน ว่าเดือน6เดือน7อีแล้วทุกคนเอ้ยพี่ตม ยังมืดอยู่นะมืดฝนสิตกนี่ละ ค่อยน่าดอกมาให้ลาวเฮ้ยกงมาให้ลาว เก็บมากินกับลาบแซ่บไรปิ้งลาวก่อนทุกคนมากินกับลาบหมูนะ ลาบซีนหมูเห็นบ่เฮ้ยอยู่ไหนเพิ่นได้ซะ ดอกไข่ลาวบ้านสอนเอิญนะ ดอกแค่บ่หรือดอก เคีย ดอกแค่ ท่านั้นนี่ซะ มีอยู่บ่ แถวปลาเล่าปลาหกนั่นนะ มันล่นลายแล้วเนาะ งามอยู่พ่อย ฝนตกสมันมันคือจะเปื่อยๆนี่
หล่นไหวกันแล้วเนาะหล่นมาก
ฝนตกสมัน
อืม
หอดบ้านแล้วทุกคน โอ้ยหนาว เริ่มจะหนาวละโอ้ไก่อีเมน่ะเยยๆอยู่ทางไก่ทางเป็ดทุกคนเลย นี่อันนี้ไก่อีเมได้ทุกคนได้มาฮอดเฮิรนแล้วก็พอ แม่เพิ่นเลี้ยงเองอันนี้แม่วานเขาเสืออยู่ตุ้มมุนก็มีทุกคน หยับหยาบอยู่เลี้ยงอยู่บ้านนะไม่เลี้ยงอยู่หน้าเพราะเลี้ยงอยู่หน้าเขาเจ้าจะรักนะทุกคนเอ้า ญาติเดียวกินข้าวอยู่ เดี๋ยวสอนสิขึ้นไปหาลาบซีนหมูก่อนทุกคนเลยทุกคนได้มาฮอดละ เขาจะล้างเฮือนนี่นะอย่ามืด เฮาเกิบเพบ่วะ <laughs> คิดว่าเกิบเพนั่งรถจะเกิบเพสวะดอก ไปเดี๋ยวขึ้นไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนทุกคนเลย ลาบซีนหมูป่าอาหารแซ่บทุกคน ขึ้นมาฮอดเฮือนแล้วทุกคนเลย ได้ป่ามาพร้อมในมื้อนี้นะ ปลายามยามจิบเนาะให้เนาะ เดี๋ยวสิได้เลิก เขิงเอามาอันตากะตาก่อนทุกคนเลยมาวัดเพิ่นนะ
โตหนึ่ง สองห้าหก
เก็บมาให้เรามากินกับลาบหมู
เจ็ด แปด
พักนำ
ว้ายแล้ว
พักแต่สอนเก็บอยู่หน้าแหละทุกคนนะ
และ
อ๋อมีเฮ้ย
เก้า
วาดเพิ่นว่าจะเอามาขายดอกเพิงทุกคนอันนี้
10 11ไม่ตายแล้วนี่
ไปก็ได้แต่ดอกเพิงนี่ละเฮาปลาเหล่าปลาหกแล้วก็
12
ได้ชิ้นหมูแล้วก็มาพร้อม
13 14 15
นี่ จุ่มน้ำมาบ่เฮ้ย
16
จุ่มน้ำเอามาช่วยบ่ มาแหงก็ได้บักหลายคนเอามากินกับอัน ลาบซีนหมูป่าให้เลยทุกคนอันนี้ ท้องหอมหอมเปส่วนเก็บมา ดอกผักไข่ลาวบ้านสอนเอ้ยผักไข่ลาวทุกคนเนี่ยมากินกับลาบซีนหมูป่าน่ะนี่ เดี๋ยวสดก็สิได้ซอยซีนนี่ลาบกินแรงทุกคนเลย ได้ซีนแล้วก็ย่าหาเห็ดก็มันไม่ได้นี่ก็เลยออกมาทุกคนไปเดี๋ยวสอนก็สิได้ซอยกันเนาะ มาแหงกินกับแซ่บเลยทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาซอยซีนหมูก่อนทุกคน นี่ทุกคน ป้าถือว่าเป็นพูดเลยเขาเจ้าเสื้อไหมพร้อมทุกคนเลยนั่น พูดหนึ่ง หลายเติบเลยทุกคนเลย เขาเจ้าไม่ได้ขายนะแบ่งเอ้ยแบ่งน้องก็หมดแล้วค่ะวะ ส่วนก็พอได้ลาบกินแรงนี่แหละทุกคนนะนี่ สิได้ซอยก็เนาะ ซอยแล้วก็เอาไปโค่ มันสุกแล้วก็ลาบทุกคน ลาบชิ้นหมูป่าได้มื้อนี้อาหารแรงของสอน รอบนั้นได้กินหมูบ้านรอบนี้ได้กินหมูป่าทุกคนเลย ได้กินอาหารดีเลยทุกคนเอ้ย ลาบซีนหมูป่าแซ่บๆรสนี่ ลาบ อาหารดีมีน้อยได้ทุกคนเลย มีแต่ซีนโล้นๆเลยทุกคนเลยนะนี่ไม่ได้มีกระดูกเลยได้บะทองเฮอนะมีแต่ซีน เพิ่นเฮอเอามาลาบ พอดีซนว่าจะไปหาเฮ็ดไปหาคูดกระปูอะไรทุกคน ไปเวทเห็นเขาเจ้าไปเอาซีนหมูเฮอ แต่ ซอนก็มีกำลัง <laughs> ซอนก็อยากจะไปหาของเฮ็ดกับกระปูได้อาหารเลยเด้ทุกคน ก็ไปหาก็มันไม่ได้ก็เลยมาไหวทุกคนก็ไปคำเนี่ย พอได้กินของแซ่บล่ะ ตอนสุดท้าย ความหมดละในหลายเติบเลยทุกคนนะ หมด นี่ทุกคนตอนนี้สอนกาซอยแล้วถือว่าได้หลายเติบเลยทุกคนนี่ พอดีแล้วแรงทุกคนนี่เดี๋ยวสอนจะได้เอาไปโคก่อนนะทุกคน จะได้ซื้อเกลือเป็นโน่แล้วก็เอาไปโค มันยังเฮาเนื้อเฮาน่ะ ลงหลายแฮะเนาะ ซื้อน้ำอีกก่อนจังน้อยอันไฟไม่หม้อทุกคนเลย เพื่อมันสิสุก นี่ ซีนแดงคักอันนี้ซีนหมูป่านะทุกคน ไปเอาไปโคก่อนมานี่ นี่ โคหม้อใหญ่ซีนน้อยอ่ะ โคหม้อใหญ่ทุกคนเอ้ย โคมันสุกๆร้อนๆแล้วก็เอามาปรุงเครื่อง เดี๋ยวมันยังสิฟดนะ ป๊าดโต คนแห้งแล้วทุกคน คนแห้งแล้วจ้า คือสิสุกแล้วเนาะ สุกเลยทุกคนเอ้ย เติมน้ำจักหน่อยนะเดี๋ยวอีกจักหน่อยจะสอนยังป่งทุกคนนะ ฟังเสียงหม้อพดทุกคน ป้ารอบนี้น้ำแห้งละป่งได้แล้วบัดนี้สิทุกคนเอ้ยมาโลดเลยน้ำแห้งสำนี้ละ ป่งเถาะไว้เสื่อน เสื้อกระซ่ามีเฮามันเย็นทุกคน นี่ ในหลายตัวเลยทุกคนเลยเดี๋ยวสอนสิเพาะเสื้อกระซ่ามนี่ป้ามันเย็นแล้วไปซอยเบอร์พักทุกคน ว้าวตัวฮ้อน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 แห้งเลยนะทุกคน เอาไปเลยจับนี่เนาะ โก บายแบบ ฟ้าวทุกคนเลยมันฮ้อนมือ หลายๆเติมพอดีกินทุกคนเลยแล้วแรงย้อนเลยเดี๋ยวสอนไปได้เดี๋ยวสอนสิไปซอยเบอร์พักป้าเอามันเย็นนี่ยังมาปรุงเคิงทุกคน ซอยเบอร์พักเบอร์พี่ก่อนมานี่ เดี๋ยวมาซอยเบอร์พักก่อนทุกคน หลังจากที่เฮอ ซีนหมูมันเย็นก็มาซอยพักค่ะ ซอยผักโบงหอม มีดจ้าพันนี้ก็จะมีเห้าเนาะ ผักหลายๆยังหอมทุกคน ไปเอาไปปรุงเครื่องไหม ซอยตอดคือๆรส แซ่บทุกคนเลยเย็นละเดี๋ยวสอนมาปรุงเครื่องก่อน ซื้อโทรพักกับข้าวคู่ข้าวไหม้ทุกคนเลย เพราะว่ามาคิด ก็ยังไม่ทันได้ซื้อ แต่เกิดเป็นโน่ตอนโคนกัน แล้ว รับซินหมูป่าแล้ว วาดไม่ได้เขาเจ้ายังให้อยู่ทุกคนเลย ให้มาลาบกิน
เออให้เขาเออ
ทั้งไห้ทั้งหือจ้า หอมกุ้มขึ้นมาแล้วได้ เธอลาบแซ่บเลยทุกคนเลย จีนสมัดออนตอนนี้เลย ชิมกันมานี่ ชิมกัน ใช่ จักบ่ ชิมนะ หน้าตาก็เป็นตะกินแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวจะได้ตักไปกินมั้ง เคาะมา พักยังแซ่บเลย ลาบซีนหมูปลา เทาะให้เทาะ ตักหมดโลด ว่าได้จานหนึ่งพอดีพอดีแล้วแรงทุกคน แล้วเอาไว้ พักงาสีซ่าเพื่อกบวาดเพิ่นล้างแล้วล่ะ พักขะเมก อันนี้นะเจ้าจะกินบ่เฮ้ย มีทั้งโถมีทั้งมะแหงทุกคนไปเอาเฮาไปกินมานี่ พักหลายมีเนี่ยมีแต่พักธรรมชาติทั้งหมดโลด
มาแล้วก่อนเลย
มาทุกคนกินข้าวนี่ของอยู่ของกินเนี่ยสอนกันเรียบร้อยแล้วทุกคน มีน้ำผักขะเมกมาแหง ผักไข่ลาวบ่ให้เฮาเอิ้นก็มาโทพอ มาเด้อทุกคนข้าวแรงมันไปสอน ลาบซีนหมูป่าแซ่บๆมีขมบ่เฮ้ยพักนะ
เฮ้ยผมนั่น
โด เก็บเอากลางทางให้เลยทุกคนเลย มาวันนะ แป๊บ ลาบซีนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้กินแกงหน่อไม้นะ เฮิงได้กินเท่านึงในซีนหมูป่าเนี่ย
น่ากินน้ำยัง
ไม่กินตลอดเลยทุกคนนะ
รีบมี
ไม่อยากมากันไหม มีเพชรไปเลยพอ กัด
มากินข้าวทุกคนแหมง
มาฮะ
ทั้งครับ
ฮะกับ
ทั้งกะ พัก เม็ด แซ่บ
แมวน้อยคาดมาแต่เชิญ แซ่บปะ แซ่บปะ มีเพชรเนาะ ไม่ได้เพชรไปเลยทุกคน
เฮ้ยไอ้เม็ดเลยล่ะ
แม่หากนมาอยู่กินได้ละคำละ แซ่บทุกคน เพชรอ่ะ
อ้าวพ่อนะ
อ่าฮะ แม่ให้มันได้มา แล้วมาโทรมาหลาย เอามาเฮ้ย
บ่มีเฮ้อ พอมันหาบมา
ข้างมันแบบ คนครับ แม่โทรมาตื้มละ
ไอ้ว่าฮัก
มันได้แนวกินกับหลาย
ข้าเหี่ยวไปวัน
นี่ทุกคนตอนนี้สอนกากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเดี๋ยวสิได้ขอตัวไปหาอาบน้ำแล้วก็สิได้พักผ่อนก่อนสำหรับคลิปนี้สอนกาสิได้ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ละเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวหน้าพบพ่อจะสอนใหม่เด้อสบายดีสวัสดีบ๊ายบายทุกคนพอในสอนในคลิปหน้าเด้อทุกคนเดี๋ยวสิได้ไปหาอาบน้ำพักผ่อนก่อนมานี่